สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูซี่โครงหมูผัดตะไคร้ค่ะ เมนูนี้ใครชอบทานอะไรที่มีสมุนไพรเยอะๆหรือเผ็ดร้อนเนี่ย รับรองว่าต้องติดใจเลยล่ะซี่โครงหมูเปื่อยๆนุ่มๆผัดเข้ากันกับตะไคร้หอมๆไปค่ะ เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำซี่โครงหมูมาหั่นตามร่องได้เลยค่ะ หั่นไปเรื่อยๆจนหมดเลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป รอให้น้ำมันเริ่มร้อนค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปจากนั้นก็ผัดได้เลยค่ะ ผัดให้กระเทียมของเราเนี่ยส่งกลิ่นหอมฉุยได้เลยนะคะ ตามด้วยพริกแดงจินดาซอยค่ะ พริกเขียวจินดาซอย จากนั้นค่อยๆผัดได้เลยค่ะ ผัดที่ส่วนผสมทั้งหมดนี้ส่งกลิ่นหอมฉุยและเข้ากันดีเลย เมื่อส่วนผสมทั้งหมดนี้เข้ากันดีแล้วตามด้วยซี่โครงหมูที่เตรียมไว้ จากนั้นก็ผัดได้เลยค่ะ ผัดที่ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี หรือจนกว่าซี่โครงหมูของเราจะเริ่มสุกนะคะ จากนั้นค่อยๆเติมน้ำใส่ลงไป และผัดคลุกเคล้าต่ออีกครั้งหนึ่ง ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆค่ะ และทิ้งไว้ให้น้ำงวด เพื่อให้ซี่โครงหมูของเราเนี่ยนุ่มและสุกดีละค่ะ เมื่อน้ำงวดแล้วปรุงรสเพิ่มด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย และผัดต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ ผัดที่ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันดีเลย กลิ่นตอนนี้คือหอมฉุยมาก น่าทานแบบสุดๆ ผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำแห้งดี เมื่อน้ำแห้งแล้วใส่ตะไคร้ซอย ใบมะกรูด และผัดต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ ผัดที่ส่งกลิ่นหอมดีเลยนะคะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีแล้วไปค่ะ ไปจัดเสิร์ฟกันได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูซี่โครงหมูผัดตะไคร้เมนูหอมๆสมุนไพรจัดเต็มได้ทั้งความหอม ได้ทั้งความเผ็ดร้อน อร่อยชัวร์แน่นอนค่ะ ใครที่ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรทานวันนี้ดี เจ๊ขอแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ รับรองว่าถูกอกถูกใจแน่นอน
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ